โอเคครับ เรามาทำ ข้อสอบ pre-test ของเบญจมราชูทิศปี 2566 ปีนี้นะครับกันต่อเลยนะฮะ ที่ข้อ 25 เป็นเรื่องเกี่ยวกับปริมาตรนะ บอกว่าบ่อเลี้ยงปลาทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากกว้าง 9 เมตร ยาว 15 เมตร และลึก 1.6 เมตรนะ บ่อเรียกว่าความลึกนะครับบ่อ ถ้าระดับน้ำสูง 1.2 เมตร บ่อเลี้ยงปลามีน้ำเท่าใดถามปริมาตรน้ำมีน้ำเท่าใดนะครับ เราต้องเอา บ่อเป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากใช่ไหมปริมาตรก็คือกว้างคูณยาวคูณสูงหรือลึกถูกไหมครับ เราดูข้อนี้ก็แค่คูณกันเลยครับ กว้าง 9 ถูกไหมก็คือ 9 ยาว 15 ก็คูณ 15 ถูกไหมครับ แล้วก็ลึกดูดีๆนะครับ ลึก ถ้าปริมาตรของบ่อทั้งหมดต้องดูความลึกของบ่อคือ 1.6 ถูกไหมแต่เขาถามปริมาตรน้ำนะ น้ำนะครับ ต้องดูว่าน้ำบ่อลึก 1.6 แต่น้ำสูงแค่ 1.2 เมตรถูกไหมฮะแต่ว่าน้ำไม่ได้เต็มบ่อนะครับ เอาแค่ความสูงของน้ำนะ ก็คูณ 1.2 ถูกไหมครับ นะ โอเคได้เท่าไหร่ครับ9คูณ15คูณ 1.2 อ่ะคูณเลย15คูณ9ตั้งคูณนะ9 5 4 5ลด4 9 1 9เป็น135แล้วมาคูณกับ 1.2 นะครับคูณ 12 ไปก่อน นะครับ2 50ลด1 2 3 6ลด1เป็น7 2 1 2 5 1คูณ3 3 1คูณ1ก็1นะ รวมกันได้0 2กับ5เป็น7 2กับ3เป็น5แล้วก็1ถูกไหมครับ ถูกไหมคิดตรงไหนผิดบ้าง ตอนนี้7นะ7 7โทษทีคิดเลขดูเขียนเลขผิดแล้วก็บวกผิดอีกแล้วถึงว่าทำไมไม่มีคำตอบเอาบวกใหม่นะครับนี่270นะก็บวกอันนี้ได้เป็น0 7กับ5เป็น12ตั้ง2ทด1 2กับ3เป็น5ทดมา1เป็น6มีคำตอบแล้วนะอันนี้1 1620แล้วก็ทศนิยม1ตำแหน่งใช่ไหมตรงนี้ 1.2 ก็ใส่ไป1ตำแหน่ง ก็จะได้162นะครับ ถูกแล้วนะฮะตอบข้อ1โอเคข้อที่26ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ ปริมาตรอีกนะเขาถามปริมาตรของรูปทรงดังกล่าวตรงกับข้อใดนะมีรูปทรงแบบนี้นะครับ เนี่ยฮะดูรูปทรงให้ออกนะครับ นี่ เห็นว่าเป็นรูปทรงของอะไรฮะเป็นทรงเป็นปริซึมถูกไหมครับก็มีหัวอยู่ด้านนี้ท้ายอยู่ด้านนี้นะเป็นรูป กี่เหลี่ยมครับรูปหกเหลี่ยมนะ แบบนี้นะครับแล้วก็มีความ ยาวของปริซึมหรือความสูงของปริซึมเนี่ยคือ7นะคือด้านนี้ถูกไหมเพราะฉะนั้นเราต้องหาพื้นที่ ปริมาตรการหาปริมาตรคือต้องหาพื้นที่ในหน้าตัดของมันถูกไหมครับพื้นที่หัวท้ายเนี่ยแล้วคูณด้วยความยาวหรือความสูงถูกไหม นี้พื้นที่นี้หาได้ไหมฮะเป็นรูปหกเหลี่ยมอย่างนี้ ลักษณะการคิดข้อแบบนี้เราต้องแบ่งนะแบ่งให้เป็นพื้นให้เป็นรูปทรงที่เราหาพื้นที่ได้ถูกไหมเราลากเส้นนี้เราก็ได้พื้นที่ของสี่เหลี่ยมตรงนี้ถูกไหมครับ นี่ด้านนี้3แสดงว่าด้านนี้ก็3นะ นี่5ถูกไหมฮะ เราได้สี่เหลี่ยมรูปนี้มีพื้นที่เท่าไหร่ครับ3คูณ5ก็คือ15ถูกไหมครับตรงนี้15บวกกับพื้นที่ตรงนี้พื้นที่ตรงนี้เป็นรูปคางหมูนะครับรูปสี่เหลี่ยมคางหมูสูตรมันก็คือ1ส่วน2คูณกับสูงความสูงของคางหมูนี่คือตรงนี้นะครับความสูง นี่นะครับคือ1ถูกไหม คือ1แล้วคูณด้วยผลบวกของด้านคู่ขนานด้านคู่ขนานคือเส้นนี้กับเส้นนี้ถูกไหมครับเส้นนี้คือ4เซนส่วนเส้นนี้คือเท่าไหร่ครับก็คือ5เซนถูกไหม บวกกันได้4กับ5บวกกันได้9ถูกไหมครับก็1ส่วน2คูณ1คูณ9นะครับ ได้9ส่วน2ได้ 4.5 นะ4ครึ่งนะครับได้ 4.5 นะตรงนี้นะครับแต่ว่าพื้นที่หน้าตัดของรูปปริซึมนี้ หน้าตัดทั้งหมดก็คือเอา15บวก 4.5 ถูกไหมฮะ พื้นที่หน้าตัดก็คือ 19.5 ถูกไหมครับ คูณด้วย ความยาวของมันเพื่อจะเราหาปริมาตรต้องคูณด้วยความยาวถูกไหมครับความยาวคือ7ถูกไหมฮะ คำตอบก็คือ 19.5 คูณ7นะครับ ตั้งคูณ 19.5 คูณกับ 7 7 5 3 5 ทั้ง 5 ทด 3 9 7 6 3 เป็น 66 6 ทด 6 7 1 7 ทดมา 6 เป็น 13 นะครับ แล้วก็ทศนิยม 1 ตำแหน่งก็ใส่จุดไป ตอบ 136.5 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะหน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับปริมาตรนะ โอเค ต่อไป ข้อต่อไป ข้อที่ 27 บอกว่าพิจารณารูปคลี่ของปริซึมต่อไปนี้อันนี้เป็นรูปคลี่นะเป็นแผ่นคลี่นะพอเอามาประกอบกันมันก็จะกลายเป็นปริซึมเป็นรูปทรง เป็นรูปทรงปริซึมนะครับเป็นปริซึมแบบนี้จะเป็นปริซึมอะไรฮะปริซึมฐานสี่เหลี่ยมถูกไหมครับเห็นไหมฮะ เนี่ยเวลาเราเหมือนเวลาเราแกะกล่องกระดาษเห็นไหมครับมันจะได้ลักษณะอย่างนี้ถูกไหมแล้วเวลาเราพับเข้าไปเนี่ยพับเข้าไปในทิศนี้ม้วนเข้าไปอย่างนี้ ถูกไหมฮะเราพับหมุน หมุนได้อย่างนี้ส่วนด้านนี้ก็คือฝาบนของมันใช่ไหมฮะพับลง ใช่ไหมอันนี้ก็ฝาล่างพับขึ้นถูกไหมเราจะได้รูปทรง แบบนี้เราจะได้รูปทรงเป็น ทรงกล่องอย่างนี้ถูกไหม เนี่ยวาดรูปกล่องแบบนี้ นะครับ กล่องก็จะมี6ด้านใช่ไหมด้านข้าง4ด้านแล้วก็หัวท้ายอีก2ด้านถูกไหม ถูกไหมครับนึกภาพออกนะนึกภาพตามนะ ด้านนี้ด้านหน้าเอาสมมติว่าด้านนี้ ด้านที่1นะครับก็คือด้านนี้ ถูกไหม เป็นด้านนี้มันยาวเท่าไหร่บ้างครับด้านนี้ตรงนี้5ถูกไหม5 5ถูกไหมฮะส่วนด้านนี้ติดกันเนี่ยมันจะแคบกว่าคือยาว4ถูกไหมถูกไหมด้านนี้เป็น4ถูกไหมลูก ด้านนี้เป็น4ส่วนด้านหลังตรงนี้ก็เป็น5อีกด้านหลังคือด้านข้างหลังนี้นะด้านนี้นะครับจะตรงกับด้านที่1เนี่ย ตรงนี้ก็ยาว5อีกถูกไหม ถูกไหมด้านนี้ถ้าด้านนี้เป็นด้านที่1ด้านนี้เป็นด้านที่2ด้านนี้ก็จะเป็นด้านที่3ถูกไหมอันนี้4อันนี้5อันนี้6นึกภาพออกนะครับ นี่1นะ1ด้านนี้ด้านที่2ด้านหลังนี่คือด้านที่3ส่วนด้านข้างนี่คือด้านที่4ถูกไหมครับแล้วฝาบนเนี่ย5ฝาล่าง6ถูกไหมครับ งั้นเรามาดูแต่ละด้านรูปทรงอ่ะรูปทรงนี่ของเรามันด้านยาวเท่าไหร่ด้านนี้ยาว5ถูกไหมฮะด้านที่1เนี่ยด้านที่1คือด้านนี้นี่ยาว5ถูกไหมส่วนความสูงของกล่องตรงนี้จะเป็นความสูงนะครับความสูงเนี่ยเท่ากันหมดถูกไหมคือด้านนี้ ด้านนี้นะ จะเป็นความสูงของกล่องเท่ากับตรงนี้ตัวเลขไม่ชัดเท่ากับ6นะครับสูง6นะ กล่องนี้มันจะสูง6ส่วนด้านนี้5ด้านนี้ด้านที่2เนี่ยตรงนี้4ถูกไหมนี่คือ4ด้านที่3ก็จะเป็น5อีกก็จะเท่ากับด้านที่1ด้านที่3ความยาวนี้ก็เป็น5ส่วนด้านที่4ก็จะ4นะครับเท่ากับด้านที่4ด้านที่2นะ เพราะฉะนั้นเวลาหาปริมาตรเนี่ยปริมาตรก็คือกว้างคูณยาวถูกไหมครับกว้างของฐานเนี่ยกว้างคูณยาวแล้วคูณด้วยความสูง นะมันเป็นทรงปริซึมทรงกระบอกทรงกล่องเนี่ยนะครับ เอากว้างคูณยาวเป็นปริซึมสี่เหลี่ยมนะฐานก็หน้าตัดของมันก็คือ5คูณ4ถูกไหมครับแล้วก็ความสูงของปริซึมนี้ก็คือ6ถูกไหมงั้นหาปริมาตรก็คือต้องเอา5คูณ4คูณ6เลยนะครับ นะกว้างคูณยาวคูณสูงนั่นแหละนะ5คูณ4ก็คือ20 20คูณ6ก็120นะครับข้อนี้ไม่มีอะไรมากนะเราแค่ดูตรงนี้ให้ออกว่าพอประกอบเป็นกล่องเป็นทรงปริซึมแล้วเนี่ย ด้านไหนยาวเท่าไหร่แค่นั้นเองนะครับ โอเค ดูข้อ ต่อไปนะครับ ข้อที่ เป็นข้อที่28แล้วครับ ข้อที่28บอกว่า ถังน้ำทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากใบหนึ่งกว้าง80เซนยาว120เซนและสูง150ก็เป็นถังทรงสี่เหลี่ยมอีกกว้างคูณยาวคูณสูงอีกนะครับ ก็บอกว่าเติมน้ำใส่ถังซึ่งมีก้อนวัตถุอยู่ในถัง เอาว่าถังให้เห็นภาพนะ ถังทรงสี่เหลี่ยมนะครับ สมมติ ถังทรงแบบนี้นะ มีน้ำอยู่เต็มเลยถูกไหมครับเต็มเลยแล้วก็มีก้อนวัตถุอยู่ก้อนหนึ่ง อยู่ในถัง พอเราเขาบอกว่าจากนั้นนำก้อนวัตถุออกจากถังปรากฏว่า เหลือระดับน้ำสูงจากก้นถัง110เดิมเนี่ยถัง นี้เนี่ยเดิมกว้าง80อันนี้80ยาว120ถูกไหมครับ แล้วเขาบอกว่าสูง150ถูกไหม มีน้ำอยู่เต็มเลยและมีก้อนวัตถุอยู่ก้อนหนึ่งพอเอาก้อนวัตถุออกระดับน้ำก็จะลดลงถูกไหมครับถูกไหมพอเราก้อนวัตถุออกระดับน้ำก็จะลดลง สมมติลดลงมาอยู่ตรงนี้สีแดงเนี่ยนะครับ ลดลงจากปากถังแต่เดิมเนี่ยเต็มถังเลยระดับน้ำลดลงมาตรงนี้ลดลงไปกี่เซนครับ เขาก็เหลือความสูงจากก้นถัง110จากเดิมสูง150ถูกไหมฮะระดับน้ำของใหม่เนี่ยมันจะเหลือไม่ถึง150แล้วจะเหลือสูงแค่110นะ ตรงนี้นะครับความสูงใหม่ จะเหลือแค่110เซนเพราะฉะนั้นปริมาตรของน้ำที่ลดลงมาเนี่ยมันจะเท่ากับปริมาตรของวัตถุก้อนนี้ถูกไหมครับเพราะเดิมมีวัตถุอยู่ในถัง1ก้อนเนี่ยน้ำเต็มถังเลยพอวัตถุออก น้ำก็จะลดลงถูกไหมและส่วนที่ลดลงตรงนี้จะเท่ากับปริมาตรของวัตถุ ก็ถามว่าวัตถุก้อนนี้มีปริมาตรเท่าไหร่แล้วก็หาปริมาตรของวัตถุก้อนนี้แหละ นะมันก็คือส่วนของน้ำที่หายไปตรงนี้ถูกไหมฮะปริมาตรของน้ำส่วนที่หายไปตรงนี้ก็เหมือนกับ มันมีกว้างคูณยาวและคูณความสูงตรงนี้ถูกไหมครับ ความสูงของส่วนที่ลดลงเท่าไหร่จากเดิม150ลดลงเหลือ110แสดงว่าความสูงมันลดลงไป40เซนถูกไหมฮะ40เซนเพราะฉะนั้นปริมาตรของน้ำส่วนนี้ส่วนที่ลดลงไปนี้ก็คือ ความกว้างของถังคูณความยาวของถังคูณด้วยความสูงตรงนี้ไงครับ ก็คือ80คูณ120ถูกไหมครับแล้วก็คูณด้วย40คือความสูงที่หายไป ก็เท่ากับปริมาตรของก้อนวัตถุก้อนนั้นถูกไหมแล้วก็80คูณ120คูณ40เป็นคำตอบ คูณกันนะครับตรงกับข้อไหน ดูนะครับเอาแค่คูณเลขนะคูณดีๆนะครับ เอา8คูณ12ก่อนได้96ถูกไหม8คูณ2ได้96คูณกับ4เท่าไหร่ครับ4 6 24ทด2 9 4 3 6ทดมา2เป็น38 384แล้วศูนย์ทั้งหมด3ตัว เติมศูนย์ให้มันนะครับ ได้384 384,000ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับข้อ4นะ ข้อที่29ห้องสมุดหมวดคณิตศาสตร์ในโรงเรียนแห่งหนึ่งมีหนังสือทั้งหมด900เล่มนะ เอามาเขียนเป็นแผนภูมิวงกลมแบบนี้ถูกไหมครับแบ่งได้เป็นหมวดหมู่ดังนี้เนี่ย เรามาทำเป็นแผนภูมิวงกลมแบ่งได้เป็นหนังสือเรียน500เล่มการ์ตูน120เล่มนิยาย115เล่มแล้วก็งานวิจัยต่างๆเขาไม่ได้บอกว่ากี่เล่มนะ นี่เขาบอกว่าทั้งหมด900เล่มแล้วก็โจทย์ถามว่า งานวิจัยต่างๆเนี่ยคิดเป็นร้อยละประมาณเท่าไรของหนังสือทั้งหมด เพราะฉะนั้นเราต้องหาว่า งานวิจัยต่างๆเนี่ยมีหนังสือกี่เล่มถูกไหมครับก็เอาจำนวนทั้งหมด900เล่มลบด้วยที่เรารู้แล้วถูกไหม ลบหนังสือเรียนลบการ์ตูนลบนิยายไปก็จะเหลืองานวิจัยไงครับ ก็ง่ายๆนะทั้งหมด900ก็ลบออกจาก ลบหนังสือเรียนไป500ถูกไหมครับลบเลยแล้วลบ การ์ตูน120นะครับ ก็ลบนิยาย115ที่เหลือก็จะเป็นงานวิจัยเหลือเท่าไหร่ลบกันครับ นี่ยืมมาเป็น10ลบ5เหลือ5อันนี้9ถูกไหมถูกยืมไปเป็น9 9ลบ2เหลือ7ลบ1เหลือ6ตรงนี้ถูกยืมไป1เหลือ8 8ลบ5เหลือ3 3ลบ1เหลือ2 2ลบ1เหลือ1แสดงว่า งานวิจัยเนี่ย165เล่มนะครับที่เป็นเล่มอ่ะคือ165เล่มแต่เขาไม่ได้ถามเป็นเล่มนะเขาถามเป็นเปอร์เซ็นต์ของหนังสือทั้งหมดถูกไหมก็คือก็เอา165ครับ หารด้วยหนังสือทั้งหมดถูกไหมฮะทั้งหมดกี่เล่มครับทั้งหมดคือ900เล่ม แล้วถามเป็นร้อยละก็คูณ100เข้าไปถูกไหม โอเคตัด ได้อะไรครับ0ไป2ตัวนี่เหลือ9ก็เอา165หาร9นั่นเองครับ นะฮะ919เหลือ7 5 9 8นะฮะ9 8 7 2โอเคเหลือ3จุดเดิม0 9 3 27ประมาณ 18.33 นะครับ โอเค <coughs> ไม่ยากนะครับมาดูข้อนี้ ข้อที่30กำหนด สี่เหลี่ยมจัตุรัส ยาวด้านละ28เซนติเมตร แล้วก็มีวงกลมและสี่เหลี่ยมบรรจุอยู่ภายในอันนี้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับยาวด้านละ28นะเขียนกำกับไว้เลย28อันนี้28มีสี่เหลี่ยมจัตุรัสบรรจุอยู่ก็มีสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปนี้นะบรรจุอยู่ ในมุมทะแยงแบบนี้นะเอียงๆแบบนี้ แล้วก็วงกลมวงนี้ นะบรรจุอยู่ ครับ ก็หาส่วนที่แรงเงา นะ ข้อนี้ส่วนที่แรงเงาคิดยังไงครับ ไหนไหมส่วนที่แรงเงาคือพื้นที่ทั้งหมดนี้ที่เป็นสีเข้มนี้นะฮะยกเว้นสีขาวนี้ถูกไหมเพราะฉะนั้นลักษณะการหาพื้นที่แรงเงามองให้ออกนะครับมันก็คือพื้นที่แรงเงาคือพื้นที่ของสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปใหญ่นี้ถูกไหมครับ ลบ ด้วยอะไร พื้นที่แรงเงามุมนี้ เนี่ยมุมนี้ทั้งสี่มุมเนี่ย นะสี่มุมเล็กๆเนี่ยก็คือพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสลบด้วย วงกลมถูกไหมครับ ถูกไหมครับลบด้วยวงกลมมันก็จะเหลือสี่มุมนี้ถูกไหมฮะส่วน พื้นที่ด้านในนี้ สี่เหลี่ยมจัตุรัสด้านในนี้ก็เป็นพื้นที่แรงเงาเหมือนกันก็คือมันก็เอาสี่มุมนี้รวมกับไอ้พื้นที่รูปใหญ่นี้อีกหนึ่งรูปถูกไหม ไอ้รูปใหญ่ตรงกลางเนี่ยครับสี่เหลี่ยมจัตุรัสตรงกลางเนี่ยหนึ่งรูปถูกไหมครับ นะแค่นั้นเองนะพื้นที่แรงเงาแบ่งเป็น2ส่วนนะครับส่วนแรกก็คือส่วนที่อยู่ตรงมุมสี่มุมนี้เราคิดได้จากสี่เหลี่ยมจัตุรัสลบด้วยวงกลมถูกไหมครับ แล้วก็มารวมกับพื้นที่แรงเงาส่วนข้างในนี้ก็คือเราหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมจัตุรัสข้างในนี้ถูกไหม อันนี้คิดเลย พื้นที่ สี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปใหญ่คืออะไรครับ28คูณ28ถูกไหมครับ ได้อะไรครับ8 8 6 4 4ทด6 8 2 16เป็น22 2 8 16 1เป็น5โอเคได้4 8 7นะครับ พื้นที่ทั้งหมดนี้นะรูปใหญ่นะคือ487 784นะลบด้วยวงกลม ลบวงกลมวงกลมก็คือต้องพาย r กำลังสองถูกไหมฮะเราต้องหา r ของมันคืออะไรวงกลมวงนี้บอกด้านนี้28ด้านนี้28แสดงว่า เส้นผ่าศูนย์กลางของวงกลมก็คือ28รัศมีก็คือ14ถูกไหมครับวงกลมนี้มีรัศมี14นะอันนี้จุดศูนย์กลางนะครับ รัศมีของวงกลมนี้นะ วงกลมวงนี้ นะครับวงกลม วงนี้รัศมีมันเป็น14นะครับ เพราะฉะนั้นพื้นที่ของมันก็คือ22ส่วน7พายนะคูณด้วย r ก็คือ14คูณด้วย14ถูกไหมครับ โอเคคูณ14สองครั้งนี้7 2 14 2กับ44คูณ14ได้ครับ คูณให้เสร็จเลย4 4 16 1 4 6 17 4 1 4 4 4ได้6 11 6 1 6นะแสดงว่าวงกลมมีพื้นที่6 1 6เพราะฉะนั้นตรงมุมนี้4มุมเนี่ยพื้นที่แรงเงาเนี่ยเอาจัตุรัสวงใหญ่รูปใหญ่ลบด้วยวงกลมแล้ว มันจะเหลือเท่าไหร่ครับพื้นที่แรงเงาตรงมุม4มุมจะเหลือ ลบกัน14 8อันนี้เหลือ7ลบ1เหลือ6 เหลือ1ถูกไหมฮะเหลือ168 168ก็คือพื้นที่ตรงมุมสี่มุมนี้นะครับ เก็บไว้ก่อนนะแล้วมารวมกับสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปใน สี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปด้านในนี้ เรารู้ด้านนะฮะจัตุรัสก็คือสูตรของพื้นที่คือด้านคูณด้านถูกไหมฮะถ้าเรารู้ด้านนี้ รู้ด้านนี้เราก็หาค่าได้ถูกไหมแต่เราไม่รู้ด้านเรารู้อะไรบ้างครับ เรารู้เส้นทแยงมุมเห็นไหมฮะสังเกตไหมครับนี่คือเส้นทแยงมุมนะ เส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเส้นทแยงมุมยาวเท่าไหร่ครับก็คือยาวเท่ากับด้านนี้ถูกไหมยาว28เหมือนกันถูกไหม ไหมครับ ยาว28นะเส้นนี้ก็ยาว28นะเส้นทแยงมุม2เส้นยาวเท่ากันนะครับจัตุรัสนะ สูตรของพื้นที่จัตุรัสนอกจากยาวด้านคูณกับด้านแล้วมันยังสามารถคิดได้โดยการเอา1/2คูณผลคูณของเส้นทแยงมุมนะครับก็คือคูณ28แล้วก็คูณ28ถูกไหมฮะเส้นทแยงมุมมันยาว28ทั้งสองเส้น ได้เท่าไหร่ครับ ก็เอา28คูณ14ตั้งคูณอีก8 4 3 2ทด3 4 2 8 3เป็น11 8 2ได้เป็น2 9 3พื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสข้างในนี้นะรูปข้างในนี้มีพื้นที่392นะครับ ไม่ชัด392บวกกับตรงมุมเมื่อกี้หาได้แล้วพื้นที่แรงเงาตรงมุมนี้ก็คือ168ใช่ไหมครับ รวมกันได้เท่าไหร่ครับ392บวก1 6 8ครับ10 1 16 1 5ถูกไหมครับได้ทั้งหมด560ตาราง เซนติเมตรนะครับพื้นที่ตรงมุม168พื้นที่สี่เหลี่ยมรูปใน392รวมกันได้560ตอบ เห็นไหมครับ เอาหาพื้นที่ตรงนี้ทวนอีกทีนะฮะพื้นที่ตรงมุมที่เหลือ4มุมเนี่ยก็คือเอาสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปนอกรูปใหญ่ลบด้วยวงกลมถูกไหมครับ ตรงนี้มันก็จะเหลือตรงมุมนี้4มุมส่วนสี่เหลี่ยมจัตุรัสข้างในนี้พื้นที่ของมันก็คือ เราหาเส้นทแยงมุมได้ เราคิดใช้จากสูตร1/2คูณเส้นทแยงมุมคูณเส้นทแยงมุมนะครับ เอาผลคูณของเส้นทแยงมุมมาคูณกันและหารด้วย2นะครับ คิดจัตุรัสด้วยวิธีนี้ได้เหมือนกันนะครับรวมแล้วก็คือพื้นที่2ส่วนนี้ก็ได้560นะครับ ที่จริงมันมีวิธีคิดอีกแบบอีกหลายแบบนะครับเราจะหาพื้นที่สีขาวนี้ก็ได้ถูกไหมพื้นที่แรงเงาก็คือเกิดจากพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัส รูปใหญ่ข้างนอกเนี่ยลบออกจากพื้นที่สีขาว4ส่วนนี้ พื้นที่สีขาวนี้เขาเรียกพื้นที่บางคนก็เรียกใบไม้หรือกลีบดอกไม้อะไรพวกนี้นะครับซึ่งมันจะมีวิธีการคิดอยู่นะครับมีสูตรอยู่เหมือนกันซึ่งเดี๋ยวค่อยมาอธิบายอีกทีนึง นะครับมีโอกาสเดี๋ยวค่อยมาอธิบายนะฮะ มันก็อีกระดับหนึ่งเราจะเจอบ่อยเหมือนกันนะฮะหาพื้นที่รูปทรงเป็นครึ่งใบไม้แบบนี้นะก็คือมันเกิดจากการหามานะฮะ แล้วเกริ่นไว้ก่อนนะครับการหาพื้นที่ใบไม้ นะสูตรมันก็คือเกิดจากการหา พื้นที่วงกลมเห็นไหมฮะมันเกิดจากวงกลมเนี่ยครึ่งวงกลมเนี่ยนะครับ เห็นไหมเสี้ยวนี้เกิดจากเศษ1/4ของวงกลมถูกไหมอันนี้ เห็นไหมฮะเป็น1เสี้ยวถ้าเราแบ่งวงกลมเป็น4ส่วนเห็นไหมครับวงกลมเนี่ยแบ่งเป็น4ส่วน เห็นไหมฮะเนี่ยนี่ก็คือ1/4ของวงกลมถูกไหมครับลบออกจาก พื้นที่สามเหลี่ยมตรงนี้เห็นไหมนี่เป็นสามเหลี่ยมเห็นไหมซึ่งถ้าเรารู้รัศมีของวงกลมมาแล้วก็หาสามเหลี่ยมนี้ได้ถูกไหมครับ ถูกไหม1/2คูณฐานคูณสูง ลบออกจากพื้นที่ของ ครึ่งวงกลม1/4ของวงกลมนี้ถูกไหม คือ1/4ของวงกลมลบพื้นที่สามเหลี่ยมก็จะได้พื้นที่ใบไม้ครึ่งใบไม้ตรงนี้เนี่ยพื้นที่1เสี้ยวตรงนี้ เห็นไหม ก็หาได้อีกวิธีหนึ่งก็หาได้เหมือนกัน ถูกไหมครับ โอเค ข้อต่อไป ครับ ข้อที่31เป็นเรื่องเกี่ยวกับแผนภูมิข้อนี้เป็นแผนการนำเสนอข้อมูลแล้วนะครับเป็นเรื่องแผนภูมิแท่งนะข้อที่31เขาบอกว่าพิจารณาการนำเสนอข้อมูลต่อไปนี้นี่แนวตั้งเนี่ยเป็นจำนวนกิโลกรัม ชื่อแผนภูมินะก็คือจำนวนการขายผลไม้ของแม่ค้าคนหนึ่งใน1วันนะเขาขายผลไม้อะไรบ้างครับมีองุ่นมีส้มมีมังคุดมะม่วงเงาะนะอันนี้แกนแนวนอนเนี่ยก็คือผลไม้นะส่วนแนวตั้งนี่คือเป็นจำนวนเป็นน้ำหนักกิโลกรัมที่เขาขายได้ถูกไหมครับ ก็มาดูว่าข้อใดถูกต้องแล้วก็ไล่ต้องไล่เลยทีละข้อเลย ข้อที่1แม่ค้าขายองุ่นได้น้อยกว่าขายมังคุดกับเงาะรวมกัน33กิโลขายองุ่น45ถูกไหมครับแล้วก็ขายมังคุดกับเงาะรวมกันได้อะไรครับมังคุด กับเงาะ มังคุด29กับเงาะ18นะฮะแล้วก็29บวก18ชี้ใช่ไหมได้อะไร29บวก18ได้47ขายองุ่น45ได้น้อยกว่าขายมังคุดกับเงาะรวมกันมังคุดกับเงาะรวมกันได้47แสดงว่าองุ่น น้อยกว่าอันนี้รวมกันน้อยกว่าอยู่2ถูกไหมครับ45น้อยกว่า2อันนี้รวมกันอยู่2งั้นข้อนี้ผิดนะไม่ใช่33นะครับ2ข้อที่2แม่ค้าขายมังคุดกับมะม่วงได้มากกว่าขายเงาะกับส้ม19กิโล มังคุดกับมะม่วงก็คือมังคุด29มะม่วง41รวมกันได้ 70ถูกไหม กับอีกชุดหนึ่งก็บอกว่าเงาะกับส้ม เงาะ18ส้ม33รวมกันได้33บวก18ได้51ถูกไหม70กับ51 70ได้มากกว่า51อยู่เท่าไหร่ครับ19ถูกไหมข้อนี้ถูกนะครับ คือขายมังคุดกับมะม่วงอ่ะ70กิโลได้มากกว่าเงาะกับส้มที่มี51กิโลอยู่19กิโลถูกไหมครับตอบเลยข้อนี้นะครับไม่ต้องเสียเวลาดูข้ออื่น ข้อที่32แผนภูมิรูปวงกลม แสดงจำนวนนักเรียนที่เดินทางมาโรงเรียนวิธีต่างๆของนักเรียนจำนวน 4,500 คน นักเรียน 4,500 คนที่เป็นแผนภูมิวงกลมอีกแล้วนะฮะ มี 4,500 คนนะทั้งหมดเดินทางมา3วิธีถูกไหมมีรถประจำทางเขาบอกเป็นเปอร์เซ็นต์นะเป็น 55% แล้วก็เดินแล้วก็รถส่วนตัว 15% ถูกไหม ก็ถามว่าจากแผนภูมิรูปวงกลมจำนวนนักเรียนเดินมาโรงเรียนทั้งหมดกี่คน หาส่วนนี้ส่วนที่เดินเนี่ยกี่คน แต่นี่เขาบอกมาเป็นฮะเป็นเปอร์เซ็นต์ตัวนี้เราก็หาว่าเดินเนี่ยเท่ากับกี่เปอร์เซ็นต์ถูกไหมฮะทั้งหมดเลยทั้งวงเลยอ่ะ เท่ากับ 100% ถูกไหมครับเป็นรถประจำทางแค่15เป็นรถส่วนตัว เป็นอันนี้55เป็นรถส่วนตัวแค่15รวมกันเป็น70เพราะฉะนั้นเหลือเดินอีก30ถูกไหมฮะเดิน 30% ของทั้งหมด ก็ถามว่าเดินกี่คนล่ะก็ทั้งหมด 4,500 คนก็คูณเลยไงครับทั้งหมด 4,500 คน คูณ 30% ไง เพราะเดินคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เท่ากับ 30% คูณ 30% ก็คือ30ส่วน100แค่นี้ก็ข้อนี้ง่ายๆนะครับ ตัดนะ ก็เหลือ4 45คูณ30 3 5 15 1 3 4 2เป็น13 0 1ตัว 1,350 โอเคนะครับ เดี๋ยว อีก8ข้อที่เหลือมาทำต่อชุดต่อไปนะครับ